มันจะได้อยู่ที่2ที่3ใช่ไหมอันนั้นอยู่ที่การทดลอง ถ้าเราใส่ลงไปปุ๊บมันจะโชว์เลยว่าตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่ แล้วเราถ้าเรารู้สึกว่าเราพอใจกับงบที่เราจ่ายเราก็ปล่อยไว้อย่างนั้นถ้าเราไม่พอใจเราก็ลดงบเราลงมาเรื่อยๆ ค่อยไปแก้ทีหลัง
ครับ
การแก้นี่แก้ภายในวันหรือว่าต้องแก้ข้ามวัน
ก็แก้ตอนนั้นก็เห็นผลเลยฮะ
แก้ปุ๊บสัก 5นาทีมันก็เห็นเลย
แก้ปุ๊บก็
แก้ได้ตลอดทั้งวันเลยฮะ คือกดตอนแรกเรากดเพื่อที่จะดูอันดับก่อนแล้วค่อยๆแก้ไปเรื่อยๆ
แต่ในที่นี้หมายความว่าคนที่ให้สูงสุด 1.56 คนที่ให้ต่ำสุด 1.28
คนที่จะให้สูงสุดคือ 1.56 คนที่ให้ต่ำสุดคือ 1.28 ใช่ไหมตามที่เห็นตามนี้คือใช่แต่ของจริงจะไม่เหมือนในนี้
อืม อาจจะไม่เหมือน
อาจจะไม่เหมือนเพราะตัวนี้คือการประเมินคร่าวๆก่อนที่จะเริ่มทำโฆษณา
ครับ
เดี๋ยวพอ รันโฆษณาไปสัก 2-3 วันจะเริ่มเห็นละว่าตัวเลขที่วิ่งจริงๆอยู่ที่เท่าไหร่
อืม
นะฮะไปต่อครับ
ครับ เลื่อนลงมาตรงนี้ก็
นะ
Save and Continue to Billing ก็คือเนี่ยเดี๋ยวไปจ่ายตังค์ละ
ครับ อันนี้จะไปจ่ายตังค์ละ
ครับ
นะ ปึ๊บกดปั๊บคือไม่ได้จะไปจ่ายตังค์นะจะไปดูว่าถ้าเราจะทำโฆษณามันจะตัดบัตรเครดิตใบไหนของเรา
อืม
โอเคไหมฮะไปต่อฮะ
นี่ก็เลือกประเทศไปนะครับ
จ่ายจริงๆกันเลยเหรอ
เดี๋ยวให้ดูเป็นตัวอย่าง
โอ้คิดว่าใจถึง ยิงกันตรงๆแล้วให้ยืมบัตรเครดิตด้วยไหม
ใช่ครับ
อ๋อของคุณเบิร์ตไง
โอ้
แหมคิดว่ามีลองจริงใช้จริงโปรโมชั่นด้วย
นี่
นะ
ตรงนี้ก็ ให้เลือก business individual เราก็เลือกเป็นธุรกิจอยู่แล้วก็เลือก business ไว้ครับแล้วก็ใส่ชื่อบริษัทกรอกข้อมูลไป
ครับ
แล้วก็ให้ใส่
นี่มันส่งมาจากนอกใช่ไหม
อะไร
มันออกเป็นค่าใช้จ่ายได้ไหม
อืม มันทำเป็น invoice ได้อะครับเอ้ยขอโทษมันทำเป็นเหมือนใบเสร็จแล้วมันก็จะเป็นที่อยู่ตรงนี้
เราทำได้แค่ invoice แล้วมันมีแวตไหม
เออ
อยากรู้ว่ามันหักค่าใช้จ่ายของบริษัทได้ไหมอันนี้คือ
ได้ครับ ได้แต่ต้องเพิ่ม
เดี๋ยวผมว่าผมคุยนอกรอบดีกว่านะ คือผมลืมไปว่าผมกำลังสอนหนังสืออยู่
เออครับ
นะ <laughs> ถามเฉยเลยนะฮะไม่พอเห็นปุ๊บอยากรู้อยู่พอดีเลยมันหักได้ไหมนะ
เออ
ได้รับเนี่ย คนร่วมสัมมนาออกมาเป็นวิทยากรเลยได้เรื่องนี้ผมรู้เดี๋ยวผมจัดการให้ผมเป็นบัญชีอยู่นะโอเคขอบคุณมากฮะเมื่อกี้มีคนช่วยเยอะเลย
ครับ ครับผม
นะ มาพูดทีรอดตายแล้วเนี่ยไปต่อ
โอเคตรงนี้ก็ใส่ที่อยู่ไปนะครับ
ไม่มีผลอะไร
ไม่มีผลอะไร
ไว้หักค่าใช้จ่ายนะ
เลือกก่อนไป
อืม
ตรงเนี้ยมันก็มีให้เลือก auto กับ manual ก็แนะนำให้เลือก auto auto เนี่ยคือใช้ไปก่อนเดี๋ยวมันค่อยตัด
สิ้นเดือนค่อยตัด
ครับ
บัตรเครดิตอะเนาะ
เออมันจะมี เกณฑ์ในการตัดหลายแบบ ถ้าเริ่มต้นเลยเนี่ยใช้ถึง2,000ปุ๊บมันจะตัด
อ๋อมันลองตัดดูก่อนว่าคุณมีตังค์หรือเปล่า
ครับ
อ๋อเออโอเค
แต่ว่าถ้าเราใช้ไปเยอะขึ้นนะมันก็อาจจะขยายวงเงินให้
อ่าโอเคโอเค
ครับ
แล้ว manual ล่ะ
manual คือเราเป็น
ใส่เงินเข้าไป
เดบิตใส่เข้าไปก่อนใส่เข้าไป 1,000ใช้เท่านี้หมด
อ๋อ
ก็ให้หยุดแต่ปัญหาคือบางทีใส่เข้าไปแล้วใช้ไม่หมดแบบ
เออเอาออกไม่ได้
เอาออกไม่ได้
เออก็ใครออกไม่ได้ก็ให้ผมมาก็ได้นะ
จะเรียก
ถ้าใช้ไม่หมดนะอ่า
ก็แนะนำเป็น auto
สรุป auto นะไม่ใช่ manual นะ auto นะ auto นะไปต่อ
แล้วของเมื่อกี้ manual นี่มันเฉพาะต่อแคมเปญหรือแคมเปญหนึ่ง account นี้ก็ยังได้
เฉพาะ Account นี้ครับ ที่ถามมา
ก็คือบัญชีเนี้ยจะยิงแคมเปญกี่แคมเปญก็ได้
ก็คือเหมือนกับเติมเงินกับ
เติมเงินเติมเงินใช่
แค่กับ postpaid
ใช่
เติมเงินใช่ครับ
เติมเงิน postpaid กับ prepaid นั่นแหละฮะถูกแล้ว
ใช่แล้ว ก็เอาเลื่อนลงมาก็ใส่เลขบัตรเครดิตละ
เออขอยืมบัตรเครดิตหน่อยสิฮะ <laughs> คงไม่ได้เนาะงั้นอันนี้ข้ามไป
ก็ใส่ไปให้ครบไปครับแล้วก็
นะ
agree ไป
อ่า
แล้วก็ complete ไป
อันนี้คือเสร็จละ
เสร็จละ
เมื่อเสร็จแล้วเราก็จะกินข้าวเที่ยงกันละ
อ๋อครับ
จังหวะดีเลยนะเหมือนเตรียมมาพร้อมเลยนะคือเห็นไหมค่อยๆขยับไปทีละ step คือพองงสุดๆปุ๊บก็เริ่มเอ๊ะคุณแม็กครับเราจะทานข้าวเที่ยงกันเลยไหมฮะ พร้อมแล้วใช่ไหมฮะเนี่ยขยับเป็น step พอเริ่มจะงงแล้วข้าวเที่ยงก่อน ดีนะคุณพัดเนี่ยกองทัพต้องเดินด้วยท้องกินอย่างเดียวเลยอ่ะ
ครับก็งั้น เดี๋ยวท่านผู้ร่วมสัมมนานะครับ รับประทานได้สองที่นะครับ ก็คืออาหารอยู่ด้านหน้าห้องสัมมนา แล้วก็ทานได้